เจอแล้วครับทุกคน แสดงว่าเมื่อคืนนี่เลาะนี่ช้างมาย่างเล่นเต็มเลยครับ นี่เจอรอยเท้าแล้ว นี่ครับ เบิ่งดู คือสิโตใหญ่คักเนาะ ย่างจนว่าดินลุ ดินลุบไหมครับ เบิ่ง รอยเท้าช้างเด้อครับนี่ นี่เห็นบ่ครับ นี่คือรอยเท้าช้างเด้อครับ บ่แม่นไดโนเสาร์เด้อครับ เบิ่งฮอยมันย่างดู นี่ ฮอยมันสีกไม้ไผ่กิน เบิ่งครับ มันมาสีกไม้ไผ่กินครับ เห็นบ่ เบิ่ง ฮอยมากินไม้ไผ่ นี่ครับ มันมาสีกไม้ไผ่กิน เบิ่งดู ของแท้เลย นี่ มากินไม้ไผ่ คิดว่ามันสิหนักขนาดไหน ย่างจนว่าหลุ <laughs> นี่ ฮอยช้างครับ ฮอยช้าง ป๊าด ใหญ่มากอะครับ เบิ่ง นี่เบิ่งฮอยรถ ฮอยช้าง พุ้นน่ะ คือสิหนักหลายตันอยู่ดอกครับ เบิ่งฮอยมันย่าง พุ้นน่ะ ช้างป่าเด้อครับ อันนี้ช้างป่าเด้ <coughs> คิดเบิ่งว่าสิหนักปานใดครับ เบิ่ง เบิ่งครับว่าสิหนักปานใด นี่คือฮอยช้างป่า พุ้นน่ะ ป๊าด ฮอยใหญ่อีหลีครับ ต้องหนักเติบเด้เนาะ เบิ่งดู เบิ่งฮอยมันย่าง อยู่ผาชมตะวันนะครับ